คนจะชอบเอ่อทักเราเป็นแบบญี่ปุ่นบ้างเกาหลีบ้างเราก็แบบคิดชื่อไม่ออกก็เลยขอยืมชื่อเขามาหน่อย
อา
แล้วแบบบางทีเราก็อยากจะเที่ยวอะไรที่มันเป็นแบบ backpack จริงๆอะครับแบบธรรมดาอะไรเงี้ย
ธรรมดาธรรมดาบ้านๆเลย
ใช่ก็เลยแบบบางทีก็ไปเที่ยวเองแล้วก็แบบบอกว่า Hi I'm Kim I'm from Korean I'm chicken barbecue there but chicken pizza เงี้ย
เออๆ
มันแปลว่าอะไรคุณ
ๆ ๆ
ไม่มี
<laughs> ไม่รู้แปลว่าอะไร
ฮาบูจูมาถึงขึ้นได้เอ๊ะกิเจอะไรเงี้ยเราเป็นเกาหลี
อ้า เป็นคนเกาหลี
เป็นคนเกาหลี
ชื่อคิม
ครับ ชื่อคิม Hi
อ๋อ
เราเรา
I'm Kim
เราเวลาการดูแลมันจะเป็นยังไง ถ้าถ้าเรา
เขาก็จะดูแลแบบทำอาหารให้เราทาน
ใช่ เออ
พาเราไปเที่ยวไปทำนาด้วย
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็เลยบอกกับเขาว่า
คือเดิมพาดิจู
โอ้
เฮ้ยคุณ
<chuckles>
เฮ้ยคุณเหมือนมาก
โอ้
เหมือนไหมครับ
อะ
เออ
เอาเอาสักหนึ่งประโยคแบบว่า สมมติว่าคุณมาถึงแล้วไม่อยากให้ใครรู้ คุณปลอมตัวเป็นคนเกาหลีสิคะ
เออ
아, 안녕하세요.
อ๋ออันยอง
아, 무슨 게 머리수는
โอ้ย
เออ ไม่มีความหมายเลยใช่ไห
สำเนียงเหมือนแต่ว่าไม่มีความหมายเลย
ม? ไม่ไม่รู้อะไร
แต่
เออ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
สำเนียง
ญี่ปุ่น
อา
อ่าตะไดมาสกุตนัสเต
โอ้ย
อะไรพวกนี้มั่วๆไปครับ
<chuckles> เออ อ้าว อันนี้ก็มั่วเหรอ?
แล้วคนก็เชื่อ
มั่วครับมั่วไม่มีความหมายครับ
อ้าว
คือคือเป็นคนชอบแบบเหมือนจำสำเนียงของแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยมีวันหนึ่งมันก็แบบโป๊แตก
ยังไงคุณ
อืม
คือเราก็แบบเป็นเกาหลีมาสี่วันก็มันได้บุชโกบอะไรไปสี่วันปุ๊บวันที่สี่เขาพาไปไหว้พระ
เออ
ด้วยความเป็นเอ่อคนไทยเราก็ผูกพันกับพอเจอพระภิกษุสงฆ์เราก็ต้อง
เราเป็นคนไทยอ่ะ
<laughs> เสร็จเลย
แล้วเจอ เจอเอ่อพระพุทธรูป
เออ เออ กราบ เสร็จ
กราบแบบแบมือด้วย
<laughs>
สามรอบ
เออ <chuckles>
แล้วยังไงอะเอาก็
เอ้า
ทำไม
ในบอก you เป็น Korean ทำไมรู้ทำไมกราบงามจังอะไรเงี้ยเขาก็บอกเอ้ยคุ้นๆอยู่ว่าใช่ you ผลิตโชคใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วบอกบ้าไม่ใช่
อืม <laughs> เนี่ยยังปากแข็งอีก
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ย
เออ
รอแป๊บหนึ่งเขาก็เลยไปหยิบมือถือมาครับ
เออ
ไป search แล้วเขาก็บอกว่าทำไมกำไลเหมือน เราก็แบบไปไม่ถูก
เออ
แล้วสุดท้ายเราก็
สรุปสุดท้ายเขาก็รู้ว่าเป็นผลิตโชคมาเที่ยวใช่ไหมครับ วันนั้นเหมือนมีเป็นงานวัดเลย
เออ
ต้อนรับอย่างดี ยาดองแน่นมาก happy happy ขึ้นโต๊ะเลย happy สุดๆ จริงๆ น่าจะบอกตั้งแต่วันแรก
โอ้